สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักของชาวลัคนาราศีพิจิก ประจำเดือนมีนาคม 2567 มาดูกันนะคะว่าความรักของชาวพิจิกค่ะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ ในเดือนมีนาคมนะคะ ดาวศุกร์คือดาวตัวแทนความรักนะคะ ดาวศุกร์ก็คือดาวเจ้าเรือนปัตตนิด้วย มาอยู่ร่วมกันนะคะ กับดาวเสาร์ช่วงนี้ชาวพิจิกก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ต้องระมัดระวังมากๆ แล้วก็ช่วงนี้ด้วยค่ะนะคะ ชาวพิจิกอาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายกับบ้านได้นะคะ ค่าใช้จ่ายการทำบ้าน ค่าใช้จ่ายบ้านใหม่ อะไรประมาณแบบนั้น หรือที่ทำกินอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะ ตรงนี้ หรือชาวพิจิกค่ะนะคะ ในช่วงมีนานะคะ มันจะมีดาวเกต ดาวพุธ ดาวราหูนะคะ ดาวอาทิตย์นะคะ ไปสถิตภพปุตตะนะคะ ก็ย่อมหมายถึงว่าคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ อยู่ดีเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมา การได้ทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ แต่ในเรื่องของ สัญญาธุรกรรมบางสิ่งบางอย่างต้องรอบคอบนะ ช่วงนี้นะคะ ดาวราหูทำงานเต็มกำลังด้วยนะคะ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงต้องรอบคอบด้วยค่ะนะคะ การทำสัญญาอะไรต่างๆ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันไปเกี่ยวข้องกับธุรกรรมการเงินก็ต้องระมัดระวังมากๆนะคะ แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของอะไรล่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เอกสารผิดพลาดอะไรประมาณแบบนั้นต้องระวังนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าความรักของชาวพิจิกเดือนมีนาคมจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ดาวศุกร์อยู่ร่วมกับดาวเสาร์เนี่ยไม่ค่อยจะสวยหรูสักเท่าไหร่นะ ในหลายๆท่านก็ทราบดีนะคะศุกร์กับเสาร์คู่เส้นศัตรูนะคะ ก็ต้องระมัดระวังด้วยสำหรับคนที่ความรักมีปัญหาต้องระวังมากๆนะคะ ทีนี้ค่ะนะคะ คู่รักครอบครัวค่ะกำลังมีการเปลี่ยนแปลงได้ทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น นะคะ ก็จะโดดเด่นไหมอาจจะโดดเด่นหรือการได้บ้านใหม่ นะคะหรือได้ที่ทำกินใหม่หรือการปรับปรุงที่ทำกินได้นะคะ ตรงนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ไหมเป็นการเปลี่ยนแปลงเพราะบางท่านอาจจะได้เกณฑ์การทำบ้านใหม่จริงๆนะคะ ส่วนคู่รักครอบครัวนะคะคู่รักครอบครัวช่วงนี้นะคะ อย่าใช้อารมณ์ นะคะ มีอะไรให้ปรึกษาหารือกันนะคะ อย่าใช้อารมณ์นะคะ อาจจะมีปัญหากับใครล่ะ อาจจะมีปัญหาอึดอัดหงุดหงิดกับญาติในบ้านได้นะคะ คู่รักครอบครัว หรือให้ระมัดระวังในเรื่องของอะไรญาติในบ้านในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ ญาติผู้ใหญ่อะไรประมาณแบบนั้นได้ทั้งนั้นนะคะ ส่วนชาวพิจิกจะโดดเด่นมากๆเลยค่ะนะคะ งานเพิ่มงานที่อยากจะทำอะไรใหม่ๆออกนอกกรอบนะคะออกนอกกรอบจริงๆค่ะ เป็นประสบการณ์ครั้งใหม่ในชีวิตค่ะ ที่จะบ่งบอกว่าคุณมีความตั้งใจทำมากๆนะคะ เป็นจุดเปลี่ยนของคุณจริงๆนะคะ เพราะอย่าลืมว่าเดือนหน้าเดือนเมษาดาวพฤหัสมาเล็งลัคนาคุณ คุณจะโดดเด่นมากๆนะคะ ใครก็ตามที่มีปัญหางานจะต้องมีเกณฑ์การออกงานค่ะนะคะ จะต้องมีเกณฑ์การออกงานตรงนี้นะ นะคะหรือหมายถึงการได้งานใหม่เพราะดาว เจ้าเรือนนะคะดาวเจ้าเรือนกัมมะเนี่ย ก็ไปอยู่ในตำแหน่งปุตตะด้วยคุณอาจจะกำลังโดดเด่นมากๆในเรื่องของงานใหม่การออกงานการย้ายงานปุบปับฉับพลันการได้งานใหม่เกิดขึ้นนะคะอารมณ์ประมาณนั้นนะคะส่วน เรื่องของการเงินภายในครอบครัว ชาวพิจิกอาจจะมีโอกาส ได้อะไรบางอย่างนะคะเรามองว่าเป็นการได้อะไรบางอย่างนะคะตรงนี้ นะคะแต่ให้ระมัดระวังนิดนึงเลยค่ะภายในครอบครัวคุณต้องระมัดระวังมากๆจริงๆทุกราศีด้วยนะคะช่วงนี้ใดๆก็แล้วแต่ ระมัดระวังในเรื่องของธุรกรรมการเงินนะคะอย่าไปไว้เนื้อเชื่อใจใครง่ายๆนะคะตรงนี้เดี๋ยวจะมีข้อผิดพลาดหรือจะมีเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงหรือต่อให้ตรงนี้อาจจะมีเรื่องของลูกหนี้นะคะเรื่องของหนี้สินอะไรประมาณนั้นนะคะเราอยากจะได้หนี้คืนน่ะแต่ทีนี้เอ๊ะทำไมติดต่อไม่ได้เลยเงียบหายไปละหรือบางคนไป F อะไรก็ไม่รู้ออนไลน์นะคะหรือบางคนนะคะไปโดนมิจฉาชีพออนไลน์อยู่ดีโอ้โหเงินเราปิ๋วไปละอารมณ์ประมาณแบบนั้นต้องระวังมากๆนะคะต้องระวังมากๆชาวครอบครัวพิจิกนะคะส่วน ตำแหน่งของโชคคุณจะมีโอกาสมีโชคนะคะอันนี้ก็คือส่วนที่คุณจะต้องได้เรื่องของโชคนะคะการค้าการขายธุรกิจกิจการมีการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงมันถึงเดินหน้ามันถึงก้าวหน้านะคะการทำอะไรก็แล้วแต่บางครั้งบางคราวชาวพิจิกอะค่ะนะคะ เรามองว่ามันอาจจะต้องใช้เวลากว่าจะเป็นความสำเร็จมันต้องมีเรื่องของการใช้เวลานะคะแต่เราก็มองว่าชาวพิจิกคุณก็มีความอดทนแหละนะคะความเป็นผู้นำสูงอยู่แล้วในตัวเองอยู่แล้วนะคะคุณก็ลุยอยู่แล้วเพื่อความพัฒนาเพื่อการพัฒนาค่ะนะคะชีวิตความเป็นอยู่ในครอบครัวก็จะได้ราบรื่นขึ้นด้วยนะคะราบรื่นขึ้นและช่วงนี้ก็แน่นอนค่ะอาจจะมีเรื่องของบ้านใหม่อะไรอย่างนั้นเกิดขึ้นนะคะ ส่วนสำหรับคนที่มีประเด็นใครก็ตามที่ปัญหาความรักไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่ อาจจะมีเกณฑ์การห่างเหินการเลิกลาแบบปุบปับแบบเฉียบพลันนะคะใครที่มีปัญหาความรักเนี่ยต้องระมัดระวังมากๆนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่า เรามองว่ามันเป็นแบบนี้ค่ะมองว่าคู่ใดก็ตามที่อยู่ในพื้นฐานของความรักที่เอาแน่เอานอนไม่ได้หรือพื้นฐานที่วนลูปเดิมหรือพื้นฐานความรักที่ยื้อยื้อแล้วยื้อต่อไม่ไหวความอดทนมันไม่มีตรงนี้ให้ระมัดระวังการสิ้นสุดค่ะนะคะการสิ้นสุดหมายถึงการจบ นะการจบเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่การจบเพื่อเริ่มต้นโอกาสใหม่ๆไม่คุณก็เขานะคะตรงนี้หรือคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะระหว่างคุณกับเขามันวนลูปเดิมมันไม่มีอะไรพัฒนามันไม่มีอะไรคืบหน้าเลยทั้งที่ก็อยากจะพยายามให้มันดีขึ้นนะคะเรามองว่าไม่คุณก็เขาหรือสองคนแหละพยายามแล้วนะคะแต่มันไม่มีอะไรดีขึ้นก็อาจจะหมายถึงอาจจะมีในโอกาสมีแนวโน้มที่ว่า ก็ในเมื่อความรักตรงนี้มันเป็นความทุกข์นะคะมันเป็นความทุกข์แล้วมันเป็นความผิดหวังต่อกันเนี่ยก็ไม่แน่ค่ะนะคะอาจจะ เป็นการตัดสินใจนะคะในช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะเจอเขาตัดสินใจก็ได้นะคะคุณอาจจะเป็นคุณก็ได้ที่เป็นฝ่ายผู้กระทำเขาเจ็บช้ำน้ำใจก็ได้หรือเขาทำคุณก็ได้เจ็บช้ำน้ำใจแต่เรามองว่าตรงนี้เรามองว่ามันเป็นการพยายามมาแล้วอะนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นให้ระมัดระวังนิดหนึ่งในช่วงนี้ด้วยนะคะดาวความรักไปอยู่ร่วมกับดาวเสาร์มันไม่เสียวิไลอยู่แล้วนะคะตรงนี้ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เขาคนนั้นของชาวพิจิกนะคะ จะเป็นยังไงบ้างเอ่ย โอ้ตัวเองคุณก็ล้าเขาก็ล้านี่คะแต่ใจมีให้ มองว่าใจอ่ะมันยังมีแต่มันล้ากันน่ะมันเบื่อเบื่อมันหน่ายมันเซ็งเซ็งกันน่ะ นะคะ ถ้าหนทางแก้ตรงนี้ ช่วงนี้ประคับประคองได้ก็ประคับประคอง หรือคุณอาจจะรู้เขาอาจจะรู้สึกว่างั้นเว้นระยะห่างก่อนไหม นะคะมันเหนื่อยมามากมันกดดันมามากเว้นระยะห่างก่อนก็ได้ นะคะหรือถ้าไม่เว้นระยะห่าง ตรงนี้มันอาจจะกลายเป็นว่า อาจจะมีการแค่ห่างเหิน นะคะห่างเหินก่อนต่างคนต่างใช้ชีวิตของตัวเองก่อนต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองไปก่อนอันนั้นก็คือทางเลือกนะคะ แต่ในบางเคสเท่านั้นเองค่ะนะคะบางเคสอะอยู่ดีๆอะ เรามองว่าฝั่งเขาก็ได้นะคะถ้าไม่ใช่คุณก็เขานี่แหละนะคะมีทางเลือกอื่นนะ หรือกำลังมีคนอื่นเข้ามาในชีวิตนะ ถ้ามีคนอื่นเข้ามาในชีวิตมันเป็นทางออกเลยค่ะนะคะมันเป็นทางออกของเขาเลยนะคะอย่างน้อยๆความกดดันแรงกดดันเขาอาจจะไปคุยกับคนอื่นแล้วเขาสบายใจอ่ะรู้สึกว่ามันสบายใจรู้สึกว่ามันเข้ากันหรือรู้สึกว่าส่งเสริมกันได้ นะคะอันนี้คือทางออกของเขาต้องระมัดระวังมากๆนะคะช่วงนี้ระมัดระวังในเรื่องของอะไรการไฟกันการทะเลาะกันค่ะแต่มันเป็นการทะเลาะเรามองว่ามันเป็นเรื่องของการทะเลาะแบบยืดเยื้อไม่ใช่อยู่ดีๆทะเลาะหรอกนะคะเรามองว่าปัญหามันสะสมมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะตัวเขาเองอะค่ะตัวเขาเองจะรู้สึกว่าถ้าเขามีทางเลือกอื่นเขาก็จะลองคุยกับทางเลือกอื่นเพื่อความสบายใจเพราะเขารู้สึกว่าทางเลือกอื่นคุยแล้วสบายใจนะคะตรงนี้นะและในบางเคสมีการจบ ตัดจบตัดสินใจที่จะจบ เพราะว่าความสัมพันธ์มันไม่สู้ดีหรือแม้แต่กระทั่งว่าความพยายามตรงนี้นะคะมันไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะบางคนก็ตัดสินใจที่จะจบจริงๆนะคะเพื่ออะไรก็เพื่อความสุขของเขาเพื่อความสบายใจหรือเพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่ายจะได้ไม่ต้องมานั่งเป็นปัญหาเป็นความทุกข์หรือความพยายามต่อกันคุณก็พยายามเขาก็พยายามต่างคนต่างคิดว่าตัวเองพยายามแต่ไม่มีใครยอมใครตรงนี้มันก็ อาจจะเป็นการห่างเหินนะคะต้องระมัดระวังมากๆค่ะนะคะตรงนี้นะคะหรือข้อที่แนะนำบอกคุณไปแล้วบอกคุณแล้วค่ะว่า เว้นระยะห่างก่อนก็ได้ หรือต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองไปก่อนนะคะอะไรที่มันหนักนิดเบาหน่อยเนี่ยเราลองแบบว่าลดลาวาศอกหรือลดอารมณ์นะคะก็ไม่แน่ค่ะก็อาจจะกลับมาปรับตัวเข้าหากันได้อาจจะกลับมาเริ่มต้นกันได้นะคะตรงนี้นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะ คำว่าอาจจะเนี่ย ก็จะพูดตรงๆก็คือไม่อยากจะทายทุกคนว่าต้องเลิกต้องลา นะคะเพราะบางคนเนี่ยอาจจะมีเห็นเว้นระยะห่างอยู่ นะคะตรงนี้แล้วก็ในบางท่านที่อยู่กินกันบางคนยังขาดกันไม่ได้ก็ยังทนอยู่เพราะภาระหน้าที่กันนะคะ มาดูกันค่ะความในใจของชาวพิจิกนะคะ1 เดือนเต็มค่ะจะเป็นยังไงบ้าง เนี่ยความในใจของคุณเป็นอย่างเงี้ยศักดิ์ศรีคุณค้ำคอ คุณไม่ง้อเขาแต่คุณจะรอเขามาง้อ นะคะเรามองว่าลดลาวาศอก หรือคุณอาจจะรู้สึกแบบนี้ค่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเรื่องมันเกิดมันยืดเยื้อละ นะคะเรื่องมันเกิดมันยืดเยื้อละความเป็นไปได้เนี่ยที่เขาจะหวนมาในชีวิตของคุณเนี่ย หรือจะกลับมาคืนดีเนี่ยหรือจะกลับมาพูดคุยกันภาษาดอกไม้เนี่ย นะคะมันมีโอกาสความเป็นไปได้หรือเปล่าช่วงนี้คุณก็กำลังคิดแบบนี้นะคะช่วงนี้คุณก็กำลังคิดแบบนี้หรือคุณอาจจะกำลังคิดก็ได้ว่าฉันจะลองตัดสินใจง้อดูซิ จะกลับมารักกันแบบเดิมได้ไหมหรือลองตัดสินใจคิดใหม่ทำใหม่ลองกลับมาปรับตัวเข้าหากันดูสิคะนะคะเผื่อความรักมันจะไปรอดนะคะตรงนี้แต่ในบางท่านก็ตัดสินใจว่า โอเคในเมื่อเขาเปลี่ยนแปลงไปในเมื่อเขาจืดจางไปแล้วเรากับเขามันยื้อกันมานานแล้ว บางคนก็คิดแบบนี้ค่ะ ก็หมายถึงอะไรเสียสละจำยอมนะคะอารมณ์ไม่จำยอมก็ต้องจำยอมอาจจะเพราะว่าก็ลองปล่อยเขาดูเผื่อเขาไปมีความสุขกับคนอื่นอวยพรให้เขามีความสุขกับคนอื่นก็ได้ในเมื่อเรากับเขามันยื้อกันมายาวนานแล้วแล้วมันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยนะคะตรงนี้นั่นคือในมุมมองของคุณบางท่านด้วยแต่เรามองว่าตรงนี้เนี่ย ถ้าสมมุติเฉยๆสมมุติเฉยๆช่วงนี้นิ่งๆต่างคนต่างทำงานไปหรือต่างคนต่างไปทำหน้าที่ของตัวเองไป ลองดูค่ะลองให้เวลามันผ่านไปนิดนึงจริงๆแล้วอยากจะบอกว่าอะไรก็แล้วแต่พยายามอดทนอดกลั้นให้เวลามันผ่านไปให้ได้นะคะให้เวลาผ่านไปได้คู่ใดที่ผ่านไปได้ก็อาจจะต้องกลับมาคืนดีแต่ถ้าคู่ใดที่ผ่านไม่ได้บอกได้เลยค่ะนะคะมันจะกลายเป็นการห่างเหินนะคะตรงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือการหันมาคิดทบทวนปล่อยวางอะไรบ้างทบทวนบ้างอะไรที่ต้องแก้ไขหรืออะไรที่มันอึดอัดหรืออะไรที่มันทุกข์หรืออะไรที่มันเหนื่อยเกินไปเราลดลงได้ไหมหรือทบทวนค่ะหาทางออกค่ะว่าความรักครั้งนี้จะไปต่อยังไงนะคะต้องใช้ทบทวนอย่าใช้อารมณ์อย่างเดียวนะคะต้องใช้เหตุและผล แต่ในบางเคสบอกไว้ก่อนนะคะบางเคสก็คือการเว้นระยะห่างจริงๆนะคะเพราะคุณอาจจะรู้สึกว่า คงปล่อยเขาเหอะเขาอาจจะไปเริ่มต้นกับรักใหม่เขาอาจจะไปมีความสุขกับคนอื่นเราก็เหมือนกับว่าเราก็ต้องอารมณ์เหมือนคนจำใจจำยอมนะคะจำใจจำยอมอ่ะมาดูเขาค่ะเป็นอย่างไรบ้าง อารมณ์ของเขาก็เหมือนกันนะเนี่ย ทั้งคู่เลยค่ะบอกตรงๆว่าทั้งคู่ไม่ลดลาวาศอก นะคะเราก็มองว่าอาจจะเป็นเพราะความกดดันอาจจะเป็นเพราะว่าเขาพยายามทำตามใจคุณก็ได้แต่อาจจะไม่ตรงจิตตรงใจคุณอย่างเงี้ยนะคะอารมณ์ประมาณนั้นได้หรือหมายถึงอะไรเขาต้องการการเป็นตัวของตัวเองเขาหมดการเป็นตัวของตัวเองเขาอยากจะ มีโลกส่วนตัวหรือเขาความอยากจะเป็นตัวของตัวเองอะไรใดๆก็ได้อะนะคะตรงนี้นะคะมันก็เลยเกิดเรื่องขึ้นมาและมีหนำซ้ำบางท่านการห่างเหินตรงนี้บอกแล้วว่ามันมีจุดเปลี่ยนเพราะฝั่งเขาอาจจะมีคนคุยที่เขารู้สึกว่าเขาคุยแล้วสบายใจเนี่ยมันสบายใจอะค่ะมันจะเป็นจุดเปลี่ยนนะคะตรงนี้มันไม่ใช่ว่าโอ้โหเริ่มต้นโอ้โหอยู่ดีมีปัญหากับคุณแล้วไปรักคนอื่นอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่เขาคุยกับคนอื่นแล้วสบายใจนะคะ ส่วนในบางท่านค่ะก็ไม่แน่ค่ะการเว้นระยะห่างตรงนี้ คู่ใดที่ไปต่อต้องบอกก่อนว่าต้องประคับประคองเลยค่ะยังไงต้องประคับประคองนะคะเว้นระยะห่างตรงนี้ต่างคนต่างหาข้อผิดพลาดของตัวเองต่างคนต่างหาทางออกค่ะว่าตรงไหนคือจุดตรงกลางดีตรงไหนคือทางออกดีหนักอารมณ์อร่วยได้ไหมเปลี่ยนจากการเข้มแข็งใส่กันเนี่ยอ่อนต่อกันได้ไหมความรักก็ไม่แน่ก็อาจจะต้องกลับมาค่ะลองกันใหม่ดูอีกครั้งหนึ่งกลับ มารักกันใหม่อีกครั้งหนึ่งได้นะคะตรงนี้นะเพราะเราก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยระหว่างคุณกับเขามันเป็นเรื่องของอารมณ์แล้วก็ทิฐิมากกว่า นะคะหรือมันเป็นอะไรที่มันพยายามมันอาจจะเหนื่อยกันเกินไปพยายามกันเกินไปได้นะคะแต่ใดๆแล้วผู้ใดก็ตามที่ห่างแล้วจริงๆผู้ใดก็ตามที่ห่างแล้วจริงๆก็ไม่แน่หรอกค่ะนะคะ แต่การห่างตรงนี้ต้องอย่าห่างยาวนะเขาอาจจะกลับมาทบทวนก็ได้ว่าสุดท้ายท้ายสุดใจเขาก็ยังมีคุณนี่นาเขาอาจจะกลับมาขอคืนดีกับคุณก็ได้นะคะตรงนี้ชาวพิจิกนะคะที่กำลังเว้นระยะห่างหรือห่างแป๊บๆเนี่ยนะคะแต่ถ้าห่างแบบจบเลยล่ะ ใครที่จบเลยล่ะ เขากำลังจะไปเริ่มต้น เขากำลังเปลี่ยนแปลงตัวเองเขาอาจจะเอาเรื่องอดีตเป็นบทเรียนพัฒนาตัวเองก็ได้หรือเขากำลังจะไปเริ่มต้นคุยกับคนอื่นก็ได้นะคะกำลังพัฒนากับคนอื่นก็ได้ค่ะนะคะเขาอาจจะรู้สึกว่าการคุยกับคนอื่นเนี่ยสบายใจก็ได้นะคะตรงนี้นะคะเป็นการคุยกันแบบสบายใจในเมื่อเรากับเขาเขากับคุณนะคะมันเบื่อหน่ายต่อกันแล้วอะนะคะเขาก็อยากจะคุยกับคนอื่นเพื่อความสบายใจอะนะคะคนที่จบแล้วหรืออาจจะแบบว่ากำลังพัฒนากับคนอื่นหรือเผลอๆบางเคสไปชัดเจนกับคนอื่นนะคะ หรือในบางท่าน มีปัญหาต่อกันทะเลาะกันเพราะบุคคลอื่นเข้ามาแทรกแซงตั้งแต่แรก นะตั้งแต่แรกได้นั่นคือบางท่าน แต่เรามองว่าตั้งแต่แรกเลยระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มันมีอะไรมันเรามองว่ามันเป็นอะไรที่มันใช้อารมณ์มากกว่าเป็นเรื่องของอารมณ์นะคะมาดูบทสรุปค่ะ คนที่มีประเด็นนะคะ บทสรุปจะเป็นยังไงบ้าง ความรักถ้าคิดยังรักกัน ถ้าคุณยังมีความหวังความเชื่อมั่นความศรัทธานะคะยังรักกันนะคะและคุณยังเชื่อมั่นในตัวเขาถ้าคุณยังเชื่อมั่นในตัวเขาเนี่ย อะไรมันก็เกิดขึ้นได้เสมอนะคะแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่เชื่อมั่น ไม่ศรัทธาในความรักครั้งนี้แล้ว ความรักครั้งนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงทันทีค่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ใจคุณค่ะนะคะแต่ในบางเคสก็ยังหวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะมีโอกาส ไหม นะคะ หวนมาไหมอารมณ์ประมาณนั้นนะคะบางเคสก็ยังรู้สึกว่ายังหวังว่าเขาจะหวนมาอยู่ขอให้มีความเชื่อมั่นต่อกันก่อนที่ปัญหามันจะเกิดก่อนที่มันจะสายเกินไปเพราะตรงนี้เขาพยายามจะฟ้องมาว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้ารู้สึกว่ายังรักกัน นะคะอะไรหนักนิดเบาหน่อยก็อารมณ์อร่วยกันปรับความเข้าใจกันปรับทัศนคติกันก่อนที่มันจะสาย เนี่ยไพ่เขาเตือนมาแบบนี้นะคะ หันกลับมาทบทวนค่ะ ก่อนที่มันจะสายจริงๆค่ะ นะคะสายไปแล้วแล้วมาเสียดายเวลาในวันที่สายเกินไปมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะไพ่เขาสรุปมาแบบนี้นะ หรือในตรงนี้บางเคสสายไปแล้วจริงๆในบางเคสสายไปแล้วจริงๆ เวลาเปลี่ยนแล้วการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วนะคะบางคนก็จะรู้สึกว่า ชีวิตของเรามันยังมีอนาคตยังมีอนาคตยังมีการก้าวหน้ายังมีโอกาสใหม่ๆเสมอนะคะบางคนก็คิดแบบนี้สำหรับคนที่จบไปแล้วแต่บอกไว้ก่อนว่าตรงเนี้ยสำหรับคนที่มีประเด็นใครยังไม่จบถ้าคุณยังมีความเชื่อมั่นอย่าปล่อยให้อะไรมันสายเกินไป นะคะถ้าคุณยังมีความหวังทุกสิ่งทุกอย่างค่ะเขาฟ้องมานะคะการกลับมาก็ไม่ได้เป็นเรื่องยากก็ไม่ได้เป็นเรื่องยากเพราะอะไรมันต้องมีการอารมณ์อร่วยต่อกัน นะคะหมายถึงอะไร ปรับกันนะคะปรับกันใหม่ได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะ นะคะ อย่ายึดมั่นถือมั่น เรื่องตรงนี้นะคะอยากจะบอกนิดนึง อย่ายึดมั่นถือมั่นว่าเราถูกความรัก ถ้าลองใช้ความพยายามสำหรับคนที่มีประเด็นนะคะต้องสู้ไม่สู้ก็แพ้ นะคะต้องสู้นะคะไม่สู้สู้ก็ชนะสู้ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเรายอมวันนี้เราเป็นผู้ชนะในวันข้างหน้าดีกว่าไหมล่ะ อันนี้คือชาวพิจิกนะคะบทสรุปของคุณนะคะยอมในวันนี้เรายอมหน่อยนะคะเราจะได้ไม่ต้องมานั่งทุกข์ ในวันที่สายเกินไป ถ้าเรายอม หรือตรงนี้ไม่ต้องคุณบอกว่าคุณบอกว่าคุณไม่ยอมศักดิ์ศรีคุณมีก็ไม่แน่อาจจะหมายถึงอะไรล่ะก็อาจจะหมายถึงว่าโอเคถ้าความรักตรงนี้คุณทบทวนแล้วว่ามันไม่มีโอกาสพัฒนาอันนั้นก็คือสิทธิ์ของคุณที่คุณจะต้องตัดสินใจนะคะการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะ ลัคนาก็เช็คได้ราศีก็เช็คได้บางท่านก็เช็คลัคนาแล้วตรงกว่าบางท่านก็เช็คราศีแล้วตรงกว่านะคะ มาดูค่ะ คนโสด ดาวประจำตัว คนโสดค่ะ นะคะ คนโสดมีการเปลี่ยนแปลงความรักมานะ การเปลี่ยนแปลงตรงนี้คุณกำลังจะได้พบสิ่งดีๆเข้ามาแทนที่ความทุกข์นะคะชาวโสด และมีหนำซ้ำการเริ่มต้นใหม่ชีวิตของคุณกำลังจะเกิดขึ้นค่ะ อะไรต่างๆอะไรเก่าๆที่มันรู้สึกว่ามันยากที่จะไปต่อได้ เราต้องมองอนาคตเพื่อตัวเองและคุณก็กำลังพบสิ่งดีๆเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะชาว พิจิก พิจิกกำลังจะมีโชค แต่เรามองว่าคุณกำลังจะพบเจอ แฟนคนใหม่ นะคะบางคนเที่ยวบางคนมาจากการเดินทาง บางคนยังมีความหวังว่าเอ้ยชีวิตนี้ฉันเคยล้มเหลวล้มลุกคลุกคลานมาแล้วในเรื่องของความรักทำไมฉันไม่สุขสมหวังในเรื่องของความรักเลยใครที่ยังมีความศรัทธาใครที่ยังมีความต้องการความรักเขาฟ้องมาว่าอนาคตวันข้างหน้านี้นะคะคุณกำลังจะเริ่มต้นมีความสุขแล้วกับความรักอีกครั้งหนึ่งนะคะกับความรักอีกครั้งหนึ่งทั้งที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เห็นมีเลยไม่เห็นมีใครเลยนั่นแหละค่ะวันใดก็ตามที่คุณหลุดพ้นจากเรื่องราวในอดีตวันใดก็ตามที่คุณกลับมาเป็นชาวพิจิกที่มีความมั่นอกมั่นใจตัวเองนะคะวันนั้นความรักก็จะมาแต่เรามองว่าตรงนี้เขาฟ้องมาว่าเดือนนี้คุณกำลังจะได้พบใครสักคนหนึ่งที่คุยกันนะคะที่คุยกันหรือทักทายคุณหรือจีบคุณได้นะคะหรือมีการจีบกันค่ะนะคะตรงนี้มีการพูดคุยกันจีบกันนะคะการพูดคุยกันการจีบกันอาจจะหมายถึงอะไรอาจจะหมายถึงการคุยกันไปได้เป็นมิตรภาพกันได้เป็นกัลยาณมิตรกันได้ไปก่อนไปเรื่อยๆก่อนดูก่อนดูทรงก่อนนะคะตรงนี้หรือบางคนมีคนเข้ามาคุยแล้วแต่บางคนจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมคุยแบบนี้เมื่อไหร่มันจะพัฒนาสักทีหนึ่งก็ได้บางคนเป็นแบบนี้นะคะชาวโสด แต่เรามองว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ต้องใช้เวลาค่ะต้องใช้เวลาการคุยกันค่อยๆเรียนรู้ต่อกันนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเริ่มมองเห็นอะไรที่มันพัฒนานะคะ โอ้ ชาวพิจิกค่ะความรักกำลังจะเกิดขึ้นจริงๆค่ะ ไม่ช้าไม่นานค่ะ แต่ก็คงไม่ได้เวลาอันรวดเร็ว นะคะคงไม่ใช่เวลาแบบว่า เกิดคุยกันปุ๊บ สำเร็จปั๊บไม่ใช่มันต้องมีการคุยไปเรื่อยๆนะคะทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เวลาความรักครั้งนี้เขาก็อาจจะต้องใช้เวลากับคุณเช่นกันเพราะเขาก็อยากจะได้ความชัวร์ความชัดเจนในเรื่องของความรักเขาไม่ชอบความรักฉาบฉวยได้ไหมเขาก็ไม่ชอบความรักฉาบฉวยเพราะเขาอาจจะเคยเจอปัญหาความรักมาก่อนเขาอาจจะเจอในปัญหาความรักที่บอกว่าไปต่อยากมาก่อนนะคะตรงนี้ โอเคและคนคนนี้เผลอๆเป็นคนที่เขาไม่ค่อยอยากจะเปิดใจให้กับใครง่ายๆ และคนคนนี้ถ้ามีความเป็นไปได้ อาจจะได้พบคนไกลนะคะและก็ถ้าไม่ใช่คนไกลอาจจะหมายถึงอะไร บางท่านได้กิ๊กเก่า แต่คงไม่ใช่คนที่เพิ่งจบมาหรือเปล่า นะคะเดี๋ยวขอดูก่อนค่ะเป็นใครไม่ทราบได้นะมาจากการเดินทางมากกว่านะคะเรามองเห็นแบบนี้นะ เดินทางเที่ยวเดินทางทำงานเปลี่ยนแปลงงานยกย้ายงานได้ค่ะนะคะการออกงานอย่างเงี้ยไปเริ่มต้นงานใหม่อย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะได้ผู้ร่วมงานก็ได้จีบกันหรือชอบผู้ร่วมงานกันก็ได้สำหรับวัยทำงานนะคะส่วนในบางเคสก็อาจจะหมายถึงอะไร มีเกณฑ์การเดินทางไกลก็อาจจะได้พบรักการเดินทางไกลนะคะหรือในบางเคสหมายถึงอะไรคะ อาจจะมีเพื่อนเก่าๆก็ได้ กิ๊กเก่าๆกิ๊กเก่ากว่าเงี้ยกิ๊กเก่าๆที่ไหนก็ได้นะคะแต่กิ๊กเก่าอันนี้เปอร์เซ็นต์ไม่ขึ้นมาให้เห็นมากมากมากนักแต่ขึ้นมาให้เห็นนะคะโอเคความรักครั้งนี้จุดโอ้ยตายแล้วจุดเปลี่ยนค่ะ จุดเปลี่ยนดีกว่าการเริ่มต้นชีวิตใหม่ดีกว่าความรักครั้งใหม่ดีกว่าความรักครั้งใหม่จะทำให้คุณมีพลังมีความเชื่อมั่นเขามาเจอคุณเขาก็มีพลังเขาก็มีความหวังที่จะเปิดใจกับคุณหรือที่จะเป็นแฟนตุชัดเจนกับคุณนะคะ ก็หมายถึงอะไรเขาหวังว่าจะจีบคุณติด นะคะชาวพิจิกเป็นคนที่เสน่ห์แรงอยู่แล้วว่าตัวเองอะ มาดูกันนะคะ ชาวโสด คุณอยากจะค้นพบใครสักคนหนึ่งที่เป็นคู่จริงๆเป็นเนื้อคู่จริงๆเป็นคู่ครองจริงๆเป็นคู่พรหมลิขิตจริงๆนะคะแต่ณวันเวลานี้นะคะถ้าอดีตมันไม่ใช่เราก็ต้องปล่อยวางแล้วเราลองค้นพบตัวเองดูหรือเราลองค้นพบคนใหม่ๆดูคุณกำลังจะมีความรักครั้งใหม่เข้ามาค่ะอาจจะเป็นคนที่ใช่มาในเวลาที่เหมาะสมหรือมาในเวลาที่คุณเคยเจ็บกับความรักก็ได้ค่ะจุดเริ่มต้นมาแล้วขอให้มีความเชื่อมั่นไม่ใช่ว่าเราเป็นคนอาภัพรักคิดอะไรก็คิดว่าอุ๊ยเรามีรักแล้วแย่เรามีรักแล้วไม่ดีเรามีรักแล้วไม่เป็นไปไม่ได้บางคนก็คิดเสมอว่าตัวเองอาภัพรักอันนั้นก็คือ เรามองว่ามันเป็นอะไรที่ เราต้องให้พลังกับตัวเองอะนะคะว่าเรายังมีคุณค่าเรายังมีโอกาสได้รักเรายังมีโอกาสได้เลือกรักนะคะแล้วเราก็กำลังและคุณก็กำลังจะเจอด้วยความรักครั้งใหม่ นะคะตอบมาให้แล้วนะคะบ่งบอกถึงความสุขบ่งบอกถึงมิตรภาพบ่งบอกถึงความเข้ากันบ่งบอกถึงความคลิกกันบ่งบอกถึงการลงตัวนะคะการลงตัวต่างๆนานานะคะรักใหม่มาค่ะนะคะชาวพิจิกนะ บางคนได้พบรักผ่านการเดินทางหรือเที่ยวนะเนี่ย ฉันจะไปเริ่มต้นใหม่หรือบางคนอ่ะไปที่ทำงานใหม่ก็ได้พบรัก บางคนมีเกณฑ์เดินทางแล้วได้พบเฉยเลยก็มีค่ะ เขาบอกมาว่าชาวพิจิกอ่ะส่วนใหญ่อ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างจะระวังมากๆกับคนที่เข้ามาถ้าตัวเองไม่ปิ๊งไม่ถูกใจจริงๆอ่ะตัวเองก็ไม่ค่อยจะเปิดใจง่ายๆนะคะและชาวพิจิกเนี่ยคุณเป็นคนที่คุณอาจจะเจอ อดีตความรักที่ไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะเป็นมีอะไรที่แบบว่า ถ้าจะมีรักก็ต้องเลือกดีๆนะคะและที่สำคัญชาวพิจิกเป็นคนเสน่ห์แรงอยู่แล้วแต่คุณก็สามารถจัดการได้นะคะตรงนี้ก็ฟ้องมาว่าวันข้างหน้าคุณอาจจะได้พบรักครั้งใหม่นะคะชาวพิจิกคู่ใดก็ตามที่มีปัญหาความรักมากๆระวังนิดนึงนะเรื่องจะเกิดนะคะ ศุกร์กับเสาร์อยู่ร่วมกันน่ะดาวศุกร์ก็คือดาวคู่ครองด้วยนะคะให้ระมัดระวังมากๆคนที่มีปัญหามากๆเนี่ยยากที่จะไปต่อจริงๆเนี่ย เราก็มองว่า มีอย่างเดียว ยื้อให้ได้เท่านั้นเอง มีอย่างเดียวยื้อให้ได้ค่ะ นะคะถ้ายื้อได้ก็โชคดีค่ะถ้ายื้อไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะต้องมีเกณฑ์การจบกันนะคะต้องยื้อให้ได้เพราะว่าช่วงนี้เหมือนกับว่า ไฟกันบ่อยหรือมีอารมณ์ขัดแย้งกันบ่อยหรือคุยกันไม่ค่อยเข้าใจบ่อยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างให้ลดลองลดยังไงก็ต้องลองลดประคับประคองไปให้ได้นะคะโอเคนี่ก็คือเรื่องราวของชาวพิจิก1เดือนเต็มนะคะในเดือนมีนาคมนะคะชาวโสด กำลังจะได้พบรักนะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะแบบว่า ต้องใช้เวลานะคะตรงนี้ใช้เวลาในการสื่อสารในการพูดคุยนะคะแล้วความรักครั้งนี้อาจจะทำให้คุณได้รู้สึกว่านี่แหละเราก็ยังมีโอกาสนี่นาเราก็ยังมีความหวังนี่นาในเรื่องของความรักตราบใดที่คุณยังมีศรัทธาในความรักเพราะบางท่านไม่คิดว่าตัวเองจะมีรักดีๆบางท่านคิดว่าตัวเองอาภัพรักอารมณ์ประมาณแบบนั้นนะคะไพ่อาภัพรักมันก็ขึ้นมาให้เห็นโอเคนี่ก็คือเรื่องราวของชาวพิจิกนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะพิจิกนะคะดาวพฤหัสนะคะ ขับเคลื่อนอยู่เตรียมการย้ายราศี ปีนี้พิจิกยังไงก็โชคดีนะคะปีนี้พิจิกกำลังจะมีสิ่งใหม่ๆที่ดีปีนี้พิจิกกำลังจะพบโอกาสความสำเร็จต่างๆนานาโดยเฉพาะเด่นมากในเรื่องของการเงินเพราะดาวการเงินคือดาวพฤหัสของชาวพิจิกนะการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ลุยสู้นะคะจะมีโอกาสความสำเร็จในเรื่องของการเงินแล้วก็ถ้าพฤหัสเล็งรักหมายถึงอะไรพิจิกบางท่านได้พบเจอคู่ค่ะในปีนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะสวัสดีค่ะ